ค้าในเขตร้อนของทั้งสองซีกโลกมาบรรจบกัน เกิดแนวปะทะกันของลมทั้งสองชนิด ทำให้เกิดฝนตกตามแนวที่ปะทะกัน ซึ่งเป็นลักษณะแนวร่องมรสุมนี้ จะวางตัวอยู่ในแนวทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ร่องมรสุมจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ เช่น เมื่อดวงอาทิตย์โคจรอ้อมไปทางทิศเหนือ ร่องมรสุมก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย ร่องมรสุมมีผลต่อการเกิดฝนตก ทำให้อากาศบริเวณดังกล่าวยกตัวลอยสูงขึ้น ขยายตัวกลายเป็นเมฆฝน บริเวณร่องมรสุมจึงมักมีเมฆมากและมีฝนตก ในประเทศไทย ร่องมรสุมเกิดจากการปะทะกันของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงเหนือ มีผลทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่น ถ้าแนวชนของร่องมรสุมทั้งสองชนกันยิ่งแคบ จะเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองได้มาก และถ้าเกิดร่องมรสุมนาน จะส่งผลให้เกิดฝนตกนาน ทำให้เกิดน้ำท่วมได้
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
พัฒนา อุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันส สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ของกรมอุตุทั้ง ห้า สถานีเลย แล้วก็ลิงก์สัญญาณจากวิทยุกรมประมงและวิทยุเพื่อการเกษตรตลอดจนวิทยุชุมชน และที่สำคัญที่รับชมทางถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ อุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาค่ะ วันนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ อยู่กับดีเจบินพินชนานันท์จันเทศ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ทีมงานค่ะ Facebook Live นะคะ น้องตุ้มวัชรินทร์อินทนัย ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ ดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะ และที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ สภาพอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ว่ามรสุมแรงนะคะ แล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่ พื้นที่ไหนบ้างจะได้รับฝนนะคะ มีข่าวดีมาบอกแล้วนะคะ จากน้องใหม่ไฟแรงค่ะ วันนี้เปิดตัววิทยากรใหม่เลยค่ะ น้องฟอร์ม รุ่งไพลิน กองยักษ์ศรีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฟอร์มค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พินค่ะ
ค่ะ โห วันนี้นะคะ มาดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ต้อนรับน้องใหม่นะ แห่งวงการ วงการของเรา ขอต้อนรับน้องฟอร์มนะคะ เข้าสู่วงการในการ จัดรายการตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ มาตรวจสอบลักษณะอากาศเลยค่ะ ว่าวันนี้ลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ น้องฟอร์มคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะมีกำลังแรงขึ้นค่ะก็จะส่งให้ส่งผลทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้เกือบทั่วไปเลย
ค่ะ อื
ทั้งทั้งประเทศเลยนะคะ
มเป็นข่าวดีนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นข่าวดีแล้วท่านผู้ฟังเดี๋ยวเรามาเช็คเลยนะคะ ว่าภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงกระจายตัวดีไหมภาคเหนือค่ะ
ค่ะภาคเหนือนะคะการกระจายตัวอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยค่ะก็จะเน้นไปทางอ่าแม่ฮ่องสอนนะคะเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ ค่ะ
พะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ก็กระจายตัวแบบนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เป็นฝนตกหนักหรือเป็นฝนประมาณไหนคะเนี่ย
เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ
ค่ะ มีโอกาสแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับภาคเหนือวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เป็นยังไงบ้างเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะการกระจายตัวก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางอ่ะตอนบนของภาคนะคะตรงขอบนะคะเลยหนองคายบึงกาฬนะคะสกลนครนครพนมชัยภูมิแล้วก็รวมไปถึงขอนแก่นด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อเยี่ยมเลยนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ กระจายตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะคะ ภาคกลางวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ภาคกลางนะคะ ฝนฟ้าคะนองเหมือนกันค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่อย่างเช้าเนี้ยก็มีหลายพื้นที่เลยที่ได้รับฝนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็โปรยปลายลงมาแล้วนะคะ สำหรับภาคกลางที่เมื่อเช้าเราดูเรดาร์ตรวจสอบเรดาร์แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เตรียมรับมือนะคะ วันนี้ตัวเลขสวยมากนะคะ กระจายตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับภาคกลางเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานด้วยนะคะ ภาคตะวันออกวันนี้เป็นยังไงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ภาคตะวันออกเองนะคะ ฝนยังคงเยอะอยู่นะคะ การกระจายตัวก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เน้นฝนหนักนะคะ มีฝนหนักบางแห่งก็อย่างตอนนี้เองนครนายกนะคะ ก็มีกลุ่มฝนอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็โดยโดยรวมก็ทั้งภาคเลยนะคะที่ให้ฝนนะคะ
ค่ะ หมายถึงว่าตอนนี้ก็ตกตอนเช้าแล้วใช่ไหมคะสำหรับภาคตะวันออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากกรุงเทพนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไปทางทิศอ่าตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ไปที่นครนายกนะคะ มีฝนหนักอยู่บางแห่งด้วยค่ะมีกลุ่มฝนหนักอยู่นะคะ
อื ม ฝนหนักบางแห่งที่ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ที่เราถ่ายทอดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกำลังตกเลยนะคะ สีส้มๆแดงๆนี้จะเป็นกลุ่มหนัก
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะเป็นลักษณะของกลุ่มฝนหนักนะคะ
ใช่ไหม
แล้วก็
อ่า
มีทิศทางการเคลื่อนตัวนะคะ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ค่ะ ไม่รู้กลุ่มนี้จะนานแค่ไหนไม่รู้นะ น้อง น้องฟอร์มค่ะ
ตรงนี้ก็ถ้าเป็นที่นครนายกเองเนี่ยเขาก็อาจจะตกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงได้ค่ะ แต่เขาก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะคะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ตกแช่นะคะ
ไม่ได้ตกแช่นะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ
ค่ะ
สำหรับภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มองเห็นอยู่ที่นครนายก
ใช่ค่ะ
เช้านี้ณปัจจุบันนี้ขออนุญาตตัดไปรับสายท่านผู้ฟังนะคะ ที่โทรเข้ามาร่วมรายการกับเราสายแรกของวันนี้ค่ะ คุณพรชัยจากพระรามห้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรชัยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เอวันนี้ เอ ห้าในที่กรุงเทพในฝนโอ้หนักสบายใจแล้วผมนะวันนี้มีฝนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่กรุงเทพมาทำไมวันนี้ทำไมมาเช้ามืดแล้วทำไมที่กรุงเทพทำไมทำไมวันนี้มีฝนเช้ามืดนะครับ
ทำไมนี่มาตั้งแต่เช้าอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ มีกำลังแรงขึ้นนะคะค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้กรุงกรุงเทพเองเนี่ยรับฝนตั้งแต่เช้ามืดเลย แต่ว่า
โอ้เนี่ยผมผมชื่นใจมากเลยฮะทำ
ค่
อืม
สบายใจ
ะ
ชุ่มฉ่ำเนาะชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แล้ววันนี้มีฝนแล้วนะ เลยดีเพราะว่าเพราะว่ามันจะได้เย็นๆหน่อยเช้าๆอ่ะ
ค่ะ ก็ช่วยได้นะคะ
ค่ะ
อุณหภูมิอ่าอุณหภูมิก็อาจจะลดลงได้บ้างนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ เช้านี้อ่าบริเวณกรุงเทพหลายพื้นที่เลยก็ได้รับฝน
แต่แล้วเอาคนนี้ออกนะครับผมมีสายรอเยอะในงานขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้วันเสาร์เราครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพรชัยขอบพระคุณค่ะ รับสายกันต่อค่ะ จากพี่ดำรงชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ดำรงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสองท่านครับผม
ค่ะ คนนี้ไม่ชอบฝน
โอ้ย ชอบอย่างมากไม่มาเลย
ไม่มาเลยใช่ไหม
เมื่อวานนี้ก็ไม่มาเลยสงสัยจะ มืดอยู่ตอนช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองอะมืดอยู่ทางบ้านบึงทางนู้นนะทางหนองเสม็ด
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อะไรทางนู้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหอันนั้นตกแช่เลยอะแต่ไม่รู้ตรงจุดไหนพอดีญาติทางนู้นไม่ได้ลงมาก็เลยไม่รู้เลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ทาง
อ๋อ
ค่ะ
อำเภอเมืองชลบุรีนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับผม ร้อนอบอ้าว
อื
ลมก็ไม่มีนะเมื่อวานน่ะ
ม
ค่ะ
อันแต่ก็ถึงสิ่งที่น่าแปลกไม่มีฝนแล้วนี่ก็มองไปทางบางปะกงก็มีกลุ่มฝนอยู่ก้อนหนึ่งแต่คง
ค่ะ
ผมมองแล้วไม่มีตีนฝนนะคงจะพัดผ่านไปอีกนะ
อ่าค่ะ
ก็อยากทราบว่าวันเนี้ยทางอำเภอเมืองชลบุรีนี่จะมีฝนสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
วันนี้นะคะอ่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะคะชลบุรีเองนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้นะคะมีกลุ่มฝนอยู่ทางอ่าบางละมุงนะคะแล้วก็บ่อทองนะคะแต่ว่า
อืม
แนวโน้มการเคลื่อนตัวเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะส่วนอำเภอเมืองเองเนี่ยยังไม่มีกลุ่มฝนค่ะแต่ว่าคาดว่าช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะก็อาจจะมีก่อตัวขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ
คำ
ตอนนี้มีมาแล้วอยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละ
คำคำว่าอาจไม่อยากได้ยินเลย
<laughs> ไม่อยากได้ยิน
อยากยินว่า เอออยากได้ยินว่า เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายค่ำคุณได้เจอแน่นอนอย่างเงี้ย
อ่า
อยากได้ได้ยินคำนี้อาจ
อ๋ออยากได้แน่นอนฟันธง
อ๋อ
เจอเจอค่ะ
มีโอกาสได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ถึงวันอังคารเป็นยังไงครับผม
อ่าถ้าเป็นวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สองนะคะวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะการกระจาย
ครับผม
การกระจายตัวของฝนเนี่ยก็ยังคงเยอะอยู่นะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่อาจจะรวมไปถึงวันที่สามเลยนะคะส่วนวันที่สี่ถึงวันที่แปดเนี่ยฝนก็จะน้อยลงค่ะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่เนี่ยก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะแต่ว่าการกระจายตัวก็ยังมีอยู่นะคะก็ยังดีอยู่อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วพรุ่งนี้ส่วนมากจะเป็นช่วงไหนครับผม
ก็เป็นช่วงบ่ายค่ำเหมือนกันค่ะ
เอาแล้วบ่ายค่ำพอดีพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้มีจัด มีลูกๆเขาจัดงานวันเกิดให้หน่อยด้วย
อ๋อ Happy
อ๋อ
ดีเหมือนกันขอให้ตกเถอะจะได้เย็นๆ
Birthday
ค่ะ
ชอบ
ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณดำรง
ขอให้ตกมาขอให้ตกมา ครับผม
ค่ะมีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ครับผมเช่นเดียวกันครับผมตอนนี้
ค่ะ
หกสิบเจ็ดเต็มแล้วนะ
<laughs> เสียงยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
<laughs>
ค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเรานะคะสายต่อไปกันเลยค่ะน้องฟอร์น้องปอน้องฟอร์มนะคะน้องฟอร์มมาเจอพี่ออนกันหน่อยค่ะสวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชนานันท์จ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะน้องฟอร์มจ๋า
สวัสดีค่ะ
นี่น้องฟอร์มเพิ่งมา
ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้องจ๋าวันนี้มืดมิดไปหมดเลยอ่ะ
อ
ค่
เมฆเต็
ืม
ะ
มท้องฟ้าเลยแล้วเมื่อคืนก็ตกค่ะตีสี่
ใช
แต่
ค่ะ
่
ก็เป็นฝนเล็กน้อยตกช่วงสั้นๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เวลาน้อยพี่ไม่มีคำถามนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องทั้งสี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่น่ารัก
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ออนน่ารักมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะพี่ออนค่ะแล้วบางประกงพี่ออนจะมีโอกาสไหมน้องฟอร์ม
บางปะกงวันนี้มีโอกาสค่ะ อ่า การกระจายตัวเนี่ยก็เยอะนะคะ
อืม
ร้อยละหกสิบ
ค่ะ
ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราตรวจสอบลักษณะอากาศรายภาคกันอยู่เนาะเมื่อกี้เราเดี๋ยวเราไปเช็คเลยภาคใต้สองฝั่งวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ สำหรับภาคใต้เองนะคะ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างมากค่ะ อ่า ทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ
อ่า ไปที่ฝั่งอันดามันกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักืด้วยอย่างตอนนี้นะคะ
อ ม
ก็มีฝนอยู่ในหลายๆพื้นที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่นะคะ
ค่ะ
ตรังเองนะคะ ที่ฝนหนักนะคะ
อ๋อฮะ
ค่ะ ระนองพังงาค่ะ รวมถึงสตูลด้วยค่ะ
เต็มเต็มเลย
ส่วน ใช่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
นะคะ
ก็มีฝนเหมือนกันค่ะ แล้วก็เน้นฝนหนักทางตอนล่างของภาคนะคะ
ค่ะ คลื่นลมเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ คลื่นลมนะคะ ทางฝั่งอันดามันเนี่ย คลื่นสูงค่ะ สองถึงสาม เมตรเลย บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ค่ะ
สาม เมตรนะคะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยเองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้ค่ะ ก็
ค่ะ
ชาวเรือนะคะ ก็ระมัดระวังการเดินเรือค่ะ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งนะคะ ในระยะนี้ค่ะ
งดเลยเนาะงดไปถึงวันที่สามเลยใช่ไหมคะหรือวันที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ งดถึงวันที่สองค่ะ
วันที่สองนะคะสำหรับฝั่ง
ใช่ ค่ะ ฝั่งอันดามันใช่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฝั่งอันดามันค่ะขออนุญาตค่ะไปรับสายกันต่อนะคะจากคุณสำอางเพชรบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณสำอางค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีเจชนานันท์สวัสดีครับน้องฟองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้ะ
อากาศตอนนี้ก็แสงแดดจ้านะครับลมนิ่งครับวันนี้เพชรบุรีมีฝนไหมครับ
เพชรบุรีวันนี้มีฝนค่ะ มีโอกาสได้ อ่า ร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยค่ะวันนี้ ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะที่ชายเขาหรือว่าทางทะเลครับ
อ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของฝนที่เคลื่อนตัวมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้อะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วที่ชายทะเลนี่จะมีโอกาสไหมครับ
มีโอกาสเกิดได้ค่ะ เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยมีกำลังแรงนะคะ ก็ อ่า มีโอกาสตกได้ค่ะ การกระจายตัว อ๋อ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะ การกระจายตัววันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยค่ะ
ครับ เอ่อความเร็วของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้นะคะเป็นลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คลื่นสูงไหมครับ
สำหรับ ค่ะใช่ค่ะทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง
ครับ
หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ครับแล้วฝั่งอันดามันนี่ฝนเยอะไหมครับ
ฝั่งอันดามันการกระจายตัวเยอะค่ะร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยค่ะ
ครับความเร็วของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ค่ะ
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นสูงมากค่ะอ่าสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะแต่ถ้าเป็นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเลย
ครับ ครับอุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
อ่าต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด นะคะสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่
ครับ
องศาค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณมา
ครับ
ะ
กค่ะโอ้โหต้อนรับน้องใหม่รัวเลยนะคะ น้องฟอร์มเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้กรุงเทพและปริมณฑลวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้นะคะการกระจายตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อเช้ามืดหลายพื้นที่ได้รับฝนแล้ว
ค่ะ มาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอย่างบางนาเองก็มีตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปสำหรับตอนนี้นะคะยังไม่มีกลุ่มฝนนะคะที่อยู่ในกรุงเทพเองแต่ว่าช่วงบ่ายเนี้ยก็อาจจะมีก่อตัวได้บ้างนะคะตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาค่ะ
อ้าว ค่ะ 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 ก็สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลรอบางบางแห่งนะคะ ก็รอช่วงบ่ายไปบ่ายค่ำเลย่
ใช ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มรสุมเริ่มแรงแล้วนะคะ แรงไปถึงวันที่สามใช่ไหมคะ
แรงไปถึงวันที่สองวันพรุ่งนี้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงแต่ว่า
วันที่สองวันพรุ่งนี้ อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นกำลังอ่อนเลยนะคะแค่บอกว่าจะอ่อนกำลังลงแล้ว
ค่ะ อ่อนกำลังอาจจะเป็นปานกลาง
ใช่ค่ะแต่ก็คืออ่อนเขาอ่อนกันอ่อนกำลังลงก็จริงแต่ว่าก็ยังคงมีฝนได้ตลอดทั้งช่วงตลอดทั้งสัปดาห์แต่ว่าการกระจายตัวก็อาจจะน้อยลงค่ะ
ค่ะ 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 ก็ดีแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับในเรื่องของฝนฟ้าเช้านี้นะคะ แล้วก็ ทุกท่านที่รับฟังรายการของเรานะคะ ขออนุญาตไปที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะนะคะ ทุกท่านค่ะ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราไว้ด้วยนะคะ ทักทายพี่ไพศาลค่ะ ให้กำลังใจมาพี่พยอม พี่วิษณุด้วยนะคะ พี่ประเสริฐด้วยค่ะ พี่พยอมให้กำลังใจมากันล้นหลาม คุณจินเกียรติด้วย คุณสมบัติคุณเตือนใจด้วยนะคะ ให้หัวใจมาแล้วก็คุณวิษณุแย้มรสบอกว่า สวัสดีครับ บ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกระบุรี กำลังรอน้องฝนอยู่ครับ โอกาสเป็นยังไงบ้างคะน้องฟอร์มคะ
ค่ะวันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะการกระจายตัวก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบค่ะก็จะเป็นอ่าจะเป็นช่วงบ่ายค่ำเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ มีโอกาสแล้วนะคะ คุณวิษณุค่ะ
ใช่ ค่ะ
คุณกันทพรค่ะ ให้กำลังใจมาด้วยนะคะ คุณสมพิษนะคะ สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมากแล้ว แล้วจะมีฝนไหม
วันนี้มีค่ะโอกาสการ อ่าโอกาสที่ฝนจะตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะชุมพรนะคะมีโอกาสด้วยพี่เอกอนงค์นะคะหัวหน้าเวรของเรานะคะมาให้กำลังใจน้องฟอร์มด้วยนะคะทักทายกันคุณสมพิษค่ะให้กำลังใจมาบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณเชนด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณธงชัยสวัสดีครับชลบุรีอำเภอเมืองตำบลบางปลาสร้อยเช้านี้อากาศร้อนอบอ้าวลมนิ่งแดดจ้าวันนี้ชลบุรีจะมีฝนไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม วันนี้นะคะโอกาสที่จะตกก็ร้อยละหกสิบค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีฝนหนักได้บางแห่งค่ะ
ค่ะ มีโอกาสนะคะ
ใช่ค่ะชลบุรีบางที่อ่าตอนนี้ก็มีกลุ่มฝนอยู่นะคะเป็นลักษณะของกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายค่ำก็อาจจะมีก่อตัวขึ้นได้นะคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีโปรยปลายบ้างแล้วนะคะแล้วก็คุณธงชัยให้กำลังใจมาด้วยคุณชะลอนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> นะคะขออภัยค่ะคุณชะลอสวัสดีครับปีนี้ฝนจะแล้งอีกนานไหมครับ
อ่าถ้าเป็นในช่วงนี้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์นะคะในระยะเจ็ดวันเนี่ยก็ยังมีการกระจายตัวของฝนได้อยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าหลังช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎานะคะก็อาจจะมีฝนตกชุกได้เนื่องอ่าอาจจะเป็นด้วยสาเหตุร่องมรสุมอาจจะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พาดผ่านประเทศไทยนะคะค่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้ว ค่ะแล้วก็ช่วงนั้นก็กลางเดือนกรกฎาก็จะมีร่องฝนเข้ามาด้วยนะคะคุณชะลอขาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาด้วยนะคะพี่ภักดีเทพทองบอกว่าสวัสดีครับน้องๆทั้งสี่ภูเก็ตฝนตกตกหยุดหยุดลมแรงมากทั้งคืนเลยครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับขอบพระคุณมากๆค่ะบอกว่าชมแชร์ให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ฝนภูเก็ตเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฝนภูเก็ตเยอะตลอดช่วงเลยค่ะก็คือมีโอกาสตกได้ทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าเขาเขาเองเนี่ยเป็นด้านที่รับมรสุมตรงๆเลยแล้วมรสุมมีกำลังแรงนะคะก็
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
จะตกตกหยุดหยุดเป็นลักษณะของอ่าฝนฟ้าคะนองนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เขาไม่ได้ตกแช่ค่ะเขาตกเสร็จเขาก็เคลื่อนตัวไปแต่ก็จะมีกลุ่มใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลย
ค่ะสังเกตเรดาร์ตรวจอากาศตอนนี้นะคะที่โชว์ในหน้าจอของเรารู้สึกว่าหนาแน่นมากค่ะน้องฟอร์มค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกเองเนี่ยวันนี้การกระจายตัวเนี่ยร้อยละแปดสิบเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวดีนะคะนี่มีพี่ออยมาให้กำลังใจต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้มันวิ่งมากเลยสำหรับ Facebook มีคำถามเข้ามาแล้วก็จะวิ่งพรวดเลยคุณชนะฐานะให้กำลังใจมาคุณพยอมนะคะสวัสดีค่ะเช้านี้ที่พิจิตรอำเภอโพประทับช้างท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้จะมีฝนไหมคะ
วันนี้พิจิตรมีโอกาสเกิดฝนได้ค่ะร้อยละหกสิบค่ะการกระจายตัวอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะบอกว่าจะหว่านข้าวแล้วนะคะจะ อยู่เขตติดกำแพงเพชรนะคะเขาอยู่ติดเขตมีโอกาสใช่ไหมคะน้องฟอร์ม
อ๋อค่ะ มีโอกาสได้ค่ะเพราะว่าการกระจายตัวเองทางภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยร้อยละหกสิบค่ะ
ค่ะ เป็นข่าวดีแล้วนะคะคุณพยอมคุณสุขศรีให้กำลังใจมาคุณวิศลินด้วยนะคะสำหรับกำลังใจขอบพระคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณวรรณจิตสมุทรสาครมีฝนวันไหนคะขอบคุณค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้นะคะมีโอกาสได้นะคะสมุทรสาครนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองค่ะการกระจายตัวร้อยละหกสิบวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ยังคงมีโอกาสได้อยู่แต่ว่าหลังวันที่ช่วงวันที่สี่ถึงเจ็ดเนี่ยก็อาจจะน้อยลงเหลือโอกาสที่การกระจายตัวก็อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ วันที่สี่ถึงไปเนี่ยลดลงนะคะระหว่างนี้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะคุณประดับค่ะสุรินทร์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝนจะมีไหมคะแรงมากเลย
สุรินทร์มีค่ะการกระจายตัวอยู่ที่ร้อยละหกสิบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาอาจจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะก็เกิดได้ในช่วงบ่ายค่ำค่ะ
ค่ะ อ่าวันนี้มีโอกาสนะคะคุณประดับค่ะคุณอุบลค่ะให้กำลังใจมาคุณพี่ประสบสุขนะคะมาอีกแล้วน้องฝนมืดมิดมาเลยนะคะเนื่องจากตกมาตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วตกแช่มาจนถึงเวลานี้นะกระเปรอจะตกยาวๆกระเปรอละนองค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
นะ เขตแบบชุ่มฉ่ำเลยนะคะจะตกยาวๆไปกี่วันคะ
ใช่ค่ะ อ่าถ้าเป็นระนองเองเนี่ยก็ตลอดทั้งสัปดาห์ก็มีโอกาสที่ฝนจะตกตลอดทั้งสัปดาห์นะคะแต่ว่าช่วงวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเนี่ยการกระจายตัวก็จะลดลงค่ะเหลือร้อยละสามสิบถึงสี่สิบได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องฟอร์มค่ะห้านาทีนะแต่ว่าคำถามเยอะมากไม่รู้จะสปีดยังไงค่ะท่านผู้ฟังค่ะคุณสุริยานะคะเช้านี้ที่สุราษฎร์ธานีอากาศครึ้มๆฝนจะมาอีกไหมครับ
ฝนมีโอกาสไปที่สุราษฎร์ค่ะวันนี้นะคะก็ร้อยละหกสิบเหมือนกันนะคะเกือบทั่วประเทศเลยร้อยละหกสิบนะคะแต่ทางสุราษฎร์เองเนี่ยวันนี้ฝนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีอาจจะมีตกหนักได้บางแห่งค่ะ
ค่ะคุณอนันต์นะคะให้กำลังใจมาคุณประทีปนะคะสวัสดีครับเขตเมืองชุมพรครึ้มครึ้ม
ค่ะ
ฝนครึ้มครึ้มฝนนะคะแล้ววันนี้จะมีฝนบ้างหรือเปล่า
วันนี้ชุมพรมีได้ค่ะร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณสมพงษ์ค่ะทักทายเข้ามาสวัสดีครับคุณวันเพ็ญเช้านี้กำลังตกเลยนะคะอยู่ที่นครนายกเออใช่ที่
อ่าค่ะใช่ค่ะ
เราดูเรดาร์เมื่อกี้นะคะคุณพี่ประสบสุขบอกว่าลมกระโชกแรงๆไหมครับกับเปิดฟ้าปิดจะมีลมกระโชกแรงด้วยหรือเปล่า
มีโอกาสเกิดได้ค่ะเพราะว่าเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะก็
อื ม
อ่าลมกระโชกแรงมีโอกาสเกิดได้อยู่แล้วนะคะค่ะ
ค่ะ คุณพี่อัชราภาให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณค่ะแล้วก็พี่ประสบสุขให้กำลังใจมาคุณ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 ไม่แน่ใจคุณลพบุรีค่ะเป็นยังไงบ้าง
ลพบุรีนะคะวันนี้ก็โอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะคุณสมพงษ์อำเภอคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วต้องการฝนมากครับข้าวโพดแย่แล้วเป็นยังไงบ้าง
วันนี้สระแก้วมีโอกาสเกิดฝนตกนะคะก็ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ
สระแก้ววันนี้ ค่ะ ค่ะเป็นวันดีก็ให้กำลังใจมาด้วยนะคะน้องฟอร์มนะคะหลาย
ขอบคุณค่ะ
โอ้คำถามเยอะคุณฟาติมาค่ะสวัสดีค่ะบ่อแสนทับปุดพังงาฝนตกตกหยุดหยุดตั้งแต่เมื่อวานทั้งคืนเลยนะยังตกแช่อยู่แล้ววันนี้ เอ่อ ฝนจะเป็นยังไงบ้างจะตกถึงวันไหนพังงาค่ะ
ค่ะ ถ้าพังงาเองนะคะ อ่า ก็วันนี้พรุ่งนี้นะคะ ก็ที่ฝนจะเยอะร้อยละแปดสิบของพื้นที่ เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองค่ะ
ค่ะ
ที่จะตกตกหยุดหยุดแล้วก็มีโอกาสตกหนักได้บางแห่งนะคะ ตอนตกก็อาจจะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฝ้าระวังด้วยนะคะ คุณวิภาวาค่ะ โคราชวันนี้บ่ายค่ำจะมีฝนหนักไหม
ถ้าเป็นโคราชเองนะคะ
ค่ะ
อ่า ฝนหนักไม่มีนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสตกได้ค่ะ
ค่ะ
การกระจายตัวก็ร้อยละหกสิบค่ะ
อ่าค่ะ พี่อัชราภานะบอกว่ามาแน่ๆนะวิเมืองใหม่ชลบุรีวันนี้
ค่ะ มีโอกาสได้ค่ะ ชลบุรีภาคตะวันออกเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพีรวัฒน์นะคะ บอกว่านครนายกตกแล้วเย็นสบาย ขอบพระคุณค่ะคุณกฤษณะตราดกำลังตก
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณน้องเอกอนงนะคะ บอกว่าให้ข้อมูลได้ครบถ้วนเข้าใจง่ายเสียงชัดเจนน่าติดตามฟัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ คุณณธรสวัสดีครับ ตลาดบางปะกงฝนตกและฝนตกแล้วแต่ไม่หนักนะคะลงพรำๆไม่ชื่นใจขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณธนถาให้กำลังใจมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณศิริลักษณ์ คุณพี่ธีระ เดี๋ยวไล่ข้างล่างเลยนะคะ เยอะมากคำถาม เอฟ ซี มาต้อนรับน้องฟอร์มวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สัญญาณเคารพธงชาติมาแล้ว คุณอีทบอก แล้วก็เดี๋ยวเราตอบให้หลังไมค์เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วค่ะ เสียดายจังเลย น้องฟอร์มกำลังมันเลยนะคะ ขอบคุณ Facebook Live ด้วย น้องตุ้มวัชรินทร์ แล้วก็คุณอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะควบคุมเสียง แล้วก็ที่สำคัญน้องใหม่ของเรา น้องฟอร์ม ฟอร์มดีมากๆเลย สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทัน ไม่ทัน